ไอ้ฝาเอาออกไหมฮัลโหล สวัสดีเราก็อยู่กับรายการมนุษย์หมีหมู Channel
ทำเองทำเอง
หน้าคนทำแป๊บ ก็เราจะมารีวิวสไลม์ที่เราแบบว่าเอามา ดึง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 
บอกไปดีว่าซื้อมากี่วันแล้ว
เป็นปี
อันนี้เราไม่ได้เล่นนาน มันก็เลยมีกากเพชรลอยอยู่ข้างล่าง เดี๋ยว
ก็ตาม
โอเค ก็นี่เราเปิดฝา <coughs> นี่เราก็เห็นไหมเป็นมันคล้ายๆกับเยลลี่เลยอะดูเราจิ้ม เนี่ย เนี่ย เนี่ยอุ้ยแม่งหนุกหนาน เล่นเกมเสร็จยังอะ
ยังครับ ตายแล้วตอนนี้
จะให้ถือกล้องให้ ไม่ต้องเอาเห็นค่าเห็นแค่สลามพอ
อ่า
นี่ดูสิดู
ขอจิ้มหน่อยดิ โอ้
นี่เราจะเอาออกมาให้ดู
ดูมีเสียงด้วยแยบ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 
เดี๋ยวเอากากเพชรออกมาก่อนเพื่อเอามารวมกับ ไอ้นี่ของเรา วางนี่ก่อน สีไม่เหมือนลิ้นจี่เลยอะ
เออเบื่อจังเลย ถ่ายรูปแป๊บ ทำยังไงอุ้ย
ตกใจเขาตกใจ
สะดุ้งเลย
นี่ มาตรงแสงสิ นี่ดูสิ
ไอ้บางแสงไม่ได้ โอ้โห
ไม่น่าลงสีดำก่อนเลย
ไม่ตาย
ใส อุ้ย
ไม่เป็นไรมันไม่ตาย
ที่ชาร์จ
มั้ง
เสียบไม่ค่อยจะเข้าอะนะครับ
ดูกากเพชรดิ
คือว่าที่ชาร์จของเครื่องนี้มันอยู่ข้างบน
มันไม่ใช่ของข้าไงของแม่ มันก็เลยไม่เข้า
อ่าฮะ ส่วนอีกอันนึงที่เป็นของอันนี้โดยเฉพาะอยู่ข้างบนอันนะครับ
นี่เราจะมา
เลยไม่ได้เอามา
ดูสีหน้าของฟ้าไป ในอยู่ในนี้กัน หน้าจริงมีแสวแต่หน้า พอส่องไปในนี้มันจะแบบว่าสิวหาย
ไร้สิวไร้ฝ้า
ฟ้าหันมาเซ่
แป๊บนึงไม่ว่าง
สิวเสียนหูขาขาววิ้ง
<laughs> วิแต่แบบว่าชอบมึงตอนจากตอนแรก
เห็นสีในนี้มันดูเข้มๆนะ แต่เอาจริงๆมันใสมากเลยนะ
มันเป็นสี
แบบ
ลิ้นจี่
ขอจิ้มหน่อย โอ้โห เป็นแบบ
จากตอนแรกที่เอาไม้แบบเป็นน้ำๆเลยอะ
จับทีเหนียวต้องเลิกเล่นเลยอะ ต้องไปล้างเลิกเล่นอะ
เราทิ้งมันไว้ประมาณแบบว่าหลายวันอยู่
เอออย่าใช้คำว่าหลายวันใช้คำว่าเดือนดีกว่า
เกือบเดือน
<laughs>
ใช้คำว่าหลายเดือนนะ น่าจะดี
ไม่เดือนก็อาทิตย์อะอันนี้น่าจะดูดีกว่า
เออ อาทิตย์น่าจะโอเค
ดูสิดูสิดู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 
โอ้โห จิ้ม
ถอดที่ชาร์จออกก่อนก็ได้มั้ง
เข้าละ
แบตเหลือ 7% แต่มันดับ
อ่าฮะ มีเสียงด้วยเวลาบีบ
นี่เวลาที่เราเอาไว้อย่างนี้ใช่ไหมเวลาจิ้มนี่แบบโอ้โหฟิน
ฟินไหนขอลองหน่อย
สลามมีเสียงอะป้อแม่ป้อแม่
อันนี้ สูตรอะไรวะ จะบอกดิ
สูตรใส่บอแหลก คนครัวเลยมันใส่
ฟ้าข้าบอกมันว่าเพื่อนข้าไอ้บอกว่าญาติข้าเล่นสลามบอกว่าเฮ้ยมึงญาติกูเล่นสลามด้วยนะเว้ยมันบอกเฮ้ยจริงอ่ะสั่งอันนึง
80
เงิบครัช
เวอร์เวอร์พาวเวอร์เวอร์
นี่ระบายสีเสร็จแล้ว
เราระบายให้ไหมเราระบายสวยนะสีไม้เอาจริงๆโอ้โหดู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 ฟ้าวาดระบายสีโอ้โห
ฟ้าถ้าสีเข้ากดข้างๆแน่
ใช้คอลีนเป็นไงเจ๋งแจ๋ว
สีข้าไง
แล้วเราสู้
ไม่เป็นไรไปฟ้าฟ้าฟ้าหันมาฟ้าหันมา บอกให้หันมาเมื่อกี้
โอ้โหมืดเชียว
อะไร
เออมัน เอา
เอาตรงนี้ก็พอแล้วเดี๋ยวเราก็จะปิดคลิปแล้วเนี่ย
ครับ
นี่ดูสิหูยังใสอ่ะ
จิ้มหน่อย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 จุเดี๋ยวเดี๋ยวถือดิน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 แบะ
โอ้
ไม่ขาด
ยเรายาก
ฟิน ฟินอุ้ยติดมือ
โอ้โหติดมือ
อุ้ย
เล่นมากติดมือ โอเคเดี๋ยว
<laughs> เล่นมากไม่ดีนะจ๊ะ
นี่สูตรมี ศูนย์ก็คูณเลยก็ได้ศูนย์ก็ได้ศูนย์ก็ศูนย์ไง
ต้องคูณ
ศูนย์คูณอะไรก็จะได้ศูนย์
นี่
0 คูณ 8ก็ได้8
ต้องหนึ่ง
ฟ้าเรียนจากไหน
เดี๋ยวคูณ8
ไปเรียนจากไหนมาไหนตอบครูอะไรสอน
เราไปกระทืบครูที่สอนมึงกันเถอะ
คนดีคนที่หนึ่ง
โอเคเนี่ยเราก็จะเก็บเนี่ย
อันนี้ทำงานมากคนดีมาก
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาออกหน่อยมันติดมือมีตรงเล็บค่ะ
พ่อแม่สอนมาดีมาก
เดี๋ยวดิ
มีอีก
นายเล่นไม่รู้เรื่องเอ็มด้วยกันเลย
พี่ภูเขาสีอะไร
เดี๋ยวนะอ่ะถือหน่อย
ภูเขาที่ต้นไม้อยู่
อุ้ยลวง
สีอันนี้
เอาไปล้างเลย
อันนั้นก็
ไปในมือนาย
ยาวสี
มันซักโครก
สีน้ำตาลไปแล้ว
โอเคบ๊ายบายมา
น้ำตาลไปแล้วอ่ะ